ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ตรวจสอบเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ธกส.เริ่มโอนวันไหนดูคลิปนี้เลย ธกส.แจ้งโอนเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่หรือ หนึ่งหมื่น บาท จำนวน สี่จุดหก ล้านครัวเรือน งบประมาณ สามจุดเจ็ด หมื่นล้านรวม ห้ารอบ เริ่มโอนกลุ่มแรกวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เตือนเกษตรกรรีบตรวจสอบบัญชีเงินฝาก และติดต่อกับธกส.เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการรับเงิน ล่าสุดวันนี้ธกส.แจ้งกำหนดการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้กับเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศแล้ว โดยจะเริ่มวันจันทร์ที่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยธกส.แจ้งกำหนดการโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ไปยังเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน วงเงินรวม สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ แบ่งการโอนเงิน ห้ากลุ่ม ห้ารอบ รอบที่ หนึ่ง ภาคเหนือวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สอง ภาคกลางและภาคตะวันออกวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ ห้า ภาคตะวันตกและภาคใต้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มโอนเงินงวดแรกเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไป โดยสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง